สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบิวพากินพาเที่ยวอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะฮะเราก็อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว ไก่ใจแอนนะครับผมใจแอนก๋วยเตี๋ยวไก่นั่นเองนะครับวันนี้นะฮะมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ครั้งก่อนมาติดใจครับ มาอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้ผมจะจัดอะไรบ้างตามไปดูกันเลยครับ
อื้อฮืออันนี้จานใหญ่มาก กินไปแล้วครึ่งนึง
อันนี้มาอีกรอบหนึ่งนะครับ <laughs> ร้านนี้ครับผมก๋วยเตี๋ยวเรือใจแอนเอ้ยไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวไก่ใจแอนนะครับผมมาอีกรอบหนึ่งแล้วดูดิครับผมโอ้ยอลังการมากบอกเลยคุ้มมากนะครับ ที่นี่
อันนี้คือ
ขนมจีนแกงเขียวหวานไก่ นะฮะมาทีไรก็รสชาติดีทุกครั้งนะฮะ อือหือ
เมนูเดิม
สุดยอด
อร่อยใช่ไหมอ้วนติดใจใช่ไหม
ใช่แล้ว
นึกถึงเขียวหวานนึกถึง <laughs> ที่นี่นะ
นึกถึงที่นี่ครับผมนี่ครับผมนี่ อันนี้เลยครับ
ใช่อันนี้เป็นมุมไอ้ข้าวเหนียวมะม่วง
แล้วก็หมุนขนมจีนไงก็มีตรงนั้นเหมือนกันนะครับ
ใช่ แกงเขียวหวานก็จะอยู่โซนนี้
อ่า
แต่ถ้าจะเป็นโซนนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่
ใช่แล้วก็ข้าวเหนียวไก่ตรงนู้น
นี่จะเป็นคนละโซน เรานั่งริมแบบเหมือนในสวนอะไรอย่างงี้เนาะ
อืมสวนในบ้านสวนในบ้านประมาณนั้น
ใช่ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่
อืม แล้วอันนี้เป็นน่อง
อันนี้เป็นน่องต่างหาก 25 บาทอันนี้
อืม ใช่คุ้มมากสามอันเนี่ย
เท่าไหร่วะ
50 บาทเองมั้งประมาณนั้นแหละอืม
ใช่ 40หรือ50นี่แหละ
แล้วก็ไว้สมมติพลาดไม่ได้เพราะกินข้าวกินหวานก็ต้องมาที่ข้าวเหนียวมะม่วง
ใช
ที่ป้อมเลยครับนี่ในร้านนี้อร่อย
่ ถ้ากินข้าวเสร็จแล้วต้อง กินข้าวเหนียวมะม่วง
ใช่
อันนี้อร่อยจริง
เดี๋ยวมาลองให้ดู <laughs> โอเคครับ ข้าวมันไก่ก็อร่อยนะนี่
ไป
อืม
เข้าปากได้ไหมเนี่ย
<laughs>
โอ้โห
อืม
ฟินฟินฟิน แกงเขียวหวาน
อืม อร่อย
ยิ่งใหญ่ยิ่งอร่อยนะ
อร่อยอร่อย อืมต่อนะครับผมทานคาวนี่ไปทานหวานนี่พลาดไม่ได้นะครับกับข้าวเหนียวมะม่วงครับร้านนี้ครับไว้ใจเขาเลยพี่ป้อมนะฮะแต่วันนี้ดูรู้สึกว่ามันเต็มเต็มเต็มนิดนึงนะเพราะว่าวันนี้มันมี2ขนาดนะครับขนาด50
ใหญ่กว่าเดิม
บาทกับราคา100 100คือเต็มเต็มลูกคือลูกหนึ่งเลยประมาณนั้นนะครับแล้วก็ข้าวเหนียว่เพิ่มนะครับประมาณนี้
ใช จะได้มะม่วงแบบสองชิ้นแบบนี้เลย
อ่า ใช่ครับแล้วก็ธรรมดาก็คือชิ้นหนึ่งอ่ะ50 บาทก็ 50 บาทก็อิ่มแล้วนะแต่วันนี้จุกแน่ๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาลองราดกันนะครับ
ใช่ เซตนี้เท่าไหร่เธอ100 บาท
อันนี้ 100นี่กะทินี่โคตรชอบใจกะทิเนี่ยตัวนี้แหละราดไปเลยกับอัญชันเนี่ยชอบวันนั้นไม่ได้ราดอัญชันไง
ราดไปเลย ว้าว
นี่ต้องราดให้หมดเลย นะครับ กะทิเขาอร่อยต้องราดให้เยอะๆ
<chuckles>
<laughs> นะฮะ แล้วก็มา ตอนเนี้ยอ่ะมันเยอะแล้วก็ต้องกินอย่างหนึ่งก่อน <laughs> ไม่ต้องกินคู่ละกินแค่อย่างเดียวก่อนนะครับเนี่ย อืม
มะม่วงก็แบบฉ่ำๆเลยนะเธอเนาะ
พูดถึงมะม่วงเขาหวานอร่อยอยู่แล้ว
อืม
ตัวข้าวเหนียวอะ ใครชอบข้าวเหนียวมูนที่แบบ ละมุนเนื้อแบบเนื้อข้าวเหนียวนุ่มๆนะครับกะทินุ่มละมุนเค็มๆหน่อยๆอย่างเงี้ย มีความแบบตัดกันได้ดีมากเลยนะเค็มหวาน อันนี้คือแบบข้าวเหนียวมะม่วงกันอาจจะมาลองดูนะครับคู่กันเลย
ข้าวเหนียวเป็นยังไงเธอ
นุ่มมากอร่อยนวลในปากนะครับที่บอกว่าใครที่ชอบแบบเนี้ยนี่ร้านนี้ได้เลย
มาเลยจัดไปโอ้โห
อืม อื
<chuckles>
ม
เข้าปากได้แต่พูดไม่ได้ <chuckles>
แน่นมาก <chuckles> แน่นจริงๆนะครับผม มะม่วงโคตรหวานอะ ไว้ใจได้เลยนะป้อมเนี่ยนี่ดูดิมันหวานมากแล้วก็ใหญ่มากผมต้องตัดครึ่งอ่ะ
มันละมุนมากแล้วมันเข้ากัน
ใช่แล้วก็เหนียวอร่อยนะประมาณเนี้ย
แล้วโรยเม็ดถั่วมาด้วยใช่ไหมเธอถั่วเหลือง
ถั่ว ปกติถั่วสีเหลืองเนี้ยมันจะแบบหืนๆเนาะบางร้านอย่างเงี้ยแต่เนี้ยสดกรอบแน่นอน กินเลยอีกรอบนึง
ทำใหม่ๆทุกวัน
กะทิโคตรอร่อยได้ใจมาก กินแล้วไม่อยากวางช้อน <chuckles>
นี่ร้านเขาจะอยู่ตรงนี้นะตรงข้างหลังนี่
ใช่ครับประมาณนั้น พลาดไม่ได้พี่ป้อมนี่
นี่มุมนี้
นะครับสุดยอด
เขาเขารับออกงานนอกสถานที่ด้วยเนาะ
ใช่ครับผมเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้นะอันนี้เขารับนอกสถานที่นอกสถานที่ด้วยครับผมประมาณนั้น ทุกอย่าง
อืมฟินฟินฟินสำหรับคนชอบข้าวเหนียวมะม่วงแบบฟินฟินเลยอะ
สองจานเนี่ย
แบบนี้กินได้สองสามคนเลยนะเธอ
เยอะมากอ่ะพูดตรงแล้วผมคนเดียว
ใช่
มีงานเต็มเลยทีเดียว <laughs>
คนมันชอบ
ก็ไม่มีอะไรมาก ใครชอบ เขาเรียกอะไรข้าวเหนียวก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ <laughs> รวมหมดแล้ว หวานจัดนะฮะว่าใครชอบก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับแล้วก็เป็นแบบว่าข้าวมันไก่นะครับแล้วก็เป็นขนมจีนนะครับน้ำยามีสามน้ำยาที่นี่นะครับ แกงเขียวหวานป่ากะทิประมาณนั้นแล้วก็ขนมก็เป็นกะหรี่ปั๊บก็มีทางก๋วยเตี๋ยวเขาก็มีกะหรี่ปั๊บนะครับแต่ทางนี้ผมชอบแบบนี้ครับข้าวเหนียวมะม่วงนะครับวันนี้ผมก็มีอะไรมากเดี๋ยวผมทิ้งพิกัดให้นะครับวันนี้ผมไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีครับที่หน้าไปไหนฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับบ๊ายบาย
ป่ากะทิ <chuckles> เธอกินต่อ
กินต่อแล้ว <chuckles>